3 เทคนิคง่ายๆจัดการสต็อกเพื่อยอดขายที่ดีกว่าค่ะ3 เทคนิคเพื่อจัดการสต็อกนะคะและเป็นการเพิ่มยอดขายที่ดีกว่าของเรานั้นมีอะไรบ้างลองมาดูกันค่ะประการแรกวิเคราะห์สินค้าค่ะเทคนิคที่2นะคะเราจะต้องวิเคราะห์เทรนด์ตลาดค่ะและประเด็นที่3นะคะคือเรื่องของการเน้นพื้นที่ให้กับสต็อกที่ขายดีแล้วก็สร้างจุดเด่นให้กับสินค้าที่เราขายง่ายค่ะเรามาดูเทคนิคแรกกันก่อนนะคะเรื่องของการวิเคราะห์สินค้าขายดีค่ะสินค้าขายดีย่อมต้องมีสต็อกให้เพียงพอส่วนประเภทที่2นะคะสำหรับสินค้าก็คือเรื่องของสินค้าที่ขายได้ค่ะคำว่าขายได้เนี่ยหมายความว่าเราจำเป็นต้องมีไว้เพื่อขายค่ะอาจจะไม่ได้ดีจนสุดโต่งแต่ก็มีลูกค้าซื้อเข้ามาเรื่อยๆส่วนประเด็นที่3ค่ะสินค้าที่ขายไม่ออกขายไม่ออกแล้วจะเอาไว้ทำไมล่ะคะเพราะเงินของเราก็จะไปจมอยู่ในสินค้านั้นทำให้เราอาจจะมีปัญหาเรื่องของหมุนเงินไม่ทันนั่นเองนะคะดังนั้นการที่เราต้องวิเคราะห์ทั้ง3อย่างนี้จำเป็นอย่างยิ่งค่ะทำให้เราจัดการสต็อกได้ดีขึ้นค่ะเทคนิคที่2นะคะเรื่องของการวิเคราะห์เทรนด์ตลาดและความต้องการของลูกค้านะคะการมองเนี่ยเราจะไม่ได้มองแค่เรื่องของความต้องการในปัจจุบันแต่เราจะต้องมองไปถึงอนาคตนู่นเลยนะคะเราจะต้องรู้จักพยากรณ์ติดตามข่าวสารติดตามความเปลี่ยนแปลงต่างๆเห็นไหมคะใครจะคิดว่าวันนี้โควิดมาแล้วก็โอ้โหเล่นจองซะยาวขนาดนี้สินค้าที่ไม่เคยที่จะขายได้ขายดีวันนี้ขายดีท่วมท้นเลยนะคะดังนั้นถ้าเรารู้ว่าสินค้าใดแนวโน้มอนาคตเป็นอย่างไรถ้าเรามีสต็อกก็ทำให้เกิดยอดขายและสร้างรายได้ให้กับเรานั่นเองค่ะ และประการที่3นะคะประการสุดท้ายค่ะเราจะพูดกันเรื่องของพื้นที่ในการจัดเก็บสต็อกค่ะการที่เรามีพื้นที่ที่จำกัดปริมาณสต็อกเนี่ยก็คงจะต้องดูแล้วล่ะค่ะว่าสินค้าที่ขายดีเราก็จะให้พื้นที่กับเขาเยอะหน่อยนะคะส่วนสินค้าไหนที่ขายช้าหรือขายไม่ดีเราก็ต้องพยายามจัดการให้มีพื้นที่น้อยๆหรือไม่ต้องมีพื้นที่สำหรับสินค้าที่ขายไม่ออกแล้วก็อย่าลืมในเรื่องของการสร้างจุดเด่นให้กับสินค้าด้วยการจัดสรรพื้นที่ที่ทำให้เราหยิบสินค้านั้นได้ง่ายขนส่งได้สะดวกนะคะหรือถ้าเกิดเรามีหน้าร้านเราก็ต้องจัดการพื้นที่ให้กับสินค้าที่ขายดีค่ะก็สรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ3เทคนิคมีอะไรบ้างคะ อันแรกเลยนะคะ ต้องวิเคราะห์สินค้าค่ะ เรื่องของยอดขายว่าขายดี ขายได้หรือขายไม่ได้นะคะ อันที่2ค่ะ อย่าลืมเรื่องของการวิเคราะห์เทรนด์ตลาด และความต้องการของลูกค้านั่นเองค่ะ และประการที่3นะคะ ในเรื่องของการวิเคราะห์ขนาดของพื้นที่ในการจัดเก็บให้เหมาะสมนะคะ สินค้าขายดีก็ให้พื้นที่เยอะนั่นเองค่ะ พบกันใหม่นะคะในครั้งหน้าถ้าชอบถ้าใช่นะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สักนิดนึงนะคะ เราจะได้มีกำลังใจค่ะ เพื่อที่จะมาทำรายการเช่นนี้ให้กับทุกท่านอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่าน และขอให้ทุกท่านปลอดภัยแข็งแรงสู้ๆนะคะ สวัสดีค่ะ